กล้อง ส่องทางไกล สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับผม weeweetwo และซึ่งที่ผมไม่ได้ปิดช่องนะครับผมไม่ได้ปิดช่องนะ แล้วผมขอโบกมือทีหนึ่งใช่ตัวผมเปล่าใช่ด้วยโอ้น่ารักจริงๆแล้ววันนี้เรามาเล่น map อะไร M R F U N N Y แล้วก็ T O Y S H ชอบมานั่นแหละอ่านไม่ออกช่างมันเถอะ เรามากด play กันเลยดีกว่า โบกมือทีนึงด้วย นี่โบกมืออ้ายตัวเราจริงด้วย ก็อะไรอ่ะช่างมันเถอะไม่กดอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวทำไมนะเหมือนฮักกี้วอกกี้เลยวะเฮ้ยทำไมมันมีกล่องอย่างนี้วะ โอเค วันนี้ Easter egg ตรงนี้ก็อยู่นะ Easter egg เป็น map ไอ้นั้นนะผม ไม่ต้องห่วง ไปให้เราเข้าไปในตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายเลยวู้อ้าวไหนวะ อีหยังอะ ฮัลโหล เปิดแล้วเปิดแล้วไป นี่อยากให้เราขึ้นเราก็ต้องทำอย่างนี้แล้วก็กดไปเลย แล้วก็มีผู้หญิง เอ้ยตกใจเม็ดเลยเอ้ย ซาสึเกะ ได้ละ หลังจากนั้นก็ออกแล้วก็ฮักกี้ก็หายไปนั่นไงเหมือนกับฮักกี้เลย เหมือนกับฮักกี้เลยทำไมมันเหมือนจริงๆเลยวะ ท่อก็ว่าแล้วเคยเล่นแล้วนะผมไม่ต้องห่วง แล้วก็เดินตามอันนี้ไปเลย โอ้อย่าประมาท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 บอกว่าอย่าประมาทแม่ง ประมาทจัด คนมันหยุดไม่ได้ค่ะ คนมันหยุดไม่ได้อะค่ะ นี่หยุด speed ไม่ได้หยุด speed ไม่ได้นี่หยุด speed ไม่ได้อะครับน้องๆ เปิดเลยเพื่อน เปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนเปิดแล้ว เรียบร้อยขึ้นมาได้ let's go อันนี้ผมยังไม่เล่นเต็มร้อยนะ รู้แค่แบบว่าตรงเนี้ยแล้วก็ต่อจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นเลย ตรงนี้อะไรวะกดปุ่มวะ เดี๋ยวเข้าไปให้จะเข้าไป โอ้เหมือนผมเคยไปแล้วนะอันนี้เคยไปแล้วเคยเล่นแล้ว ตามมาตามมาตามมาพวกตามมาทางนี้ทางนี้ ตามมาตามมา ตามมาเลย โอ้ ทางนี้ทางนี้ จากนั้นก็ นี่ทางแสงสว่าง ไปทางนี้นะผมเคยไปแล้วเคยไปแล้วแล้วก็ใช่แล้วถูกต้อง มาด้านนี้ ใช่ไหม มันต้องใช่แหละมันต้องใช่มันไม่ใช่มันไม่ได้ใช่แล้วพวก เคยเล่นแล้วไอ้นี่เคยเล่นต่อจากนั้นก็มุดท่อวู้ ชิต เฮ้ยเพื่อนแซงหน้าเราได้ไงวะ เป็นไปไม่ได้ เอ็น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 เอ้ยได้ยิงก็จะได้ดิ เหมือนฮักกี้ยังไงก็ไม่รู้ นะผมยังไม่เคยเล่น ชึบ ชึบโอเคต่อจากนั้นเราก็มาตรงนี้ แล้วปีนขึ้นยังไงเนี่ยอันเนี้ย จึ๊บอุ๊ย ถึงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ็ดเอ็ดไปเราไปโอ้โหเพื่อน โอ้ my god ฮักกี้ชัดๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โอ้ฮักกี้ ฮักกี้วอกกี้ ฮักกี้วอกกี้ รีบๆไป รีบๆเพื่อตกทุกทีเลย โมโควา โมโควา โกโกวา เล่ไรกินไร โอ้ เล่ไร เล่ไรฉันหยุด โกโกวาโกโกวาแล้วโกโกวาแล้วโกโกวาแล้วมันต้องโกโกวาแล้ว ผมไม่ใช่แล้วมันก็น่าจะโกโกวาแล้ว โกโกวาโกโกวาโกโกวา โกโกวาเล็บ เล็บ โกโกวา ยึบหยุดก่อน Let's go let's go โอ้ โหเกือบเลี้ยว เว้ยโกโกวาก็มาว่ะ มันแปลกผิดปกติโอ้ เอาไปใช้กับใครอ่ะ ตรงนี้ต่ำสุดก็ไปเลยตรงนี้โอ้ย พารอหัวเดี๋ยวปรับเป็นมุมมองนี้ดีกว่า push แล้วก็ push โอเคแล้วก็มาทางนี้ชึบ กูกดสวิตช์ใช่ไหมโอเค ปึ๊บกูขึ้นไป ขึ้นไปเลย วู้อย่าจำสแกนนะยังไม่เคยเล่นด่านนึงด่านตรงเนี้ยไอ้ด่านก่อนๆเมื่อกี้ผมเคยเล่นอันนี้ไม่เคยละ ไม่คุ้นละ อีหยังอีกละโอ้สควิดเกมแน่ๆกูว่าไม่น่าใช่แล้ว ขึ้นตรงนี้หรอวะ ตอนเต้นเต้นเต้น เต้นเต้นมันอะไร ที่กูทำอะไรโอ้โอ้ let's go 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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะ เอาชีวิตรอด อ๋อ แมปนี้นี่นะ อ๋อให้ขึ้น ให้ขึ้นให้ขึ้น ให้ขึ้นให้ขึ้นแน่ๆเลย โอ้ย ไอ้ ไอ้ยืดด้วยยืดด้วย แน่จริงก็มาดิครับแน่จริงอะแน่จริงก็มาดิครับมันล่อนี่มันล่อโอ้โอ้อ้าวโอ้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 ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ไอ้คุณพี่ ทนหน่อยคุณพี่ คุณพี่อย่ายิงก่อน คุณพี่ คุณพี่แป๊บนึง คุณพี่ขาจะยิงก่อนค่ะคุณพี่ขารีบออกโอ้ โอ้ โอ้ คุณเพหายไปเลย อีหยังวะแต่ถ้าแบบว่ามันพังทลายอย่างนั้นได้อยู่อันนี้หายไปเลย กลัวไม่ใช่ผีแล้ว ผีหุ่นยนต์มันก็ผีเหมือนกัน โอ้ โอ้ยให้โดดลงไปใช่ไหมโอ้ยเยอะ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 กูบังคับตัวเองไม่ได้ชีวิตคือ โอ้ อ้าว กระโดดไว้กระโดดไว้เผื่อมีอะไร กระโดดไว้ กระโดดไว้ก่อนกระโดดไว้ก่อน เอ้ย เพื่อนนี่นะจริงๆเลย ไปต่อมีอะไรไปต่อ นี่มันอีหยัง อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ตามเพื่อนไปเถอะ เพื่อนไปเลย เพื่อนบ้าน ไปก่อนดิ ไปสิ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปไปไป เสียวหลังเหมือนกันนะ ไปทางนี้เหรอเพื่อนรอแป๊บ รอแป๊บเพื่อนรอแป๊บ นี่ไงนี่มันฮักกี้วอกกี้ชัดๆเลยก็มีมือแดงปะ มีมือแดงกูจะได้เอามาสแกนแล้วก็กูก็ออกไปเลย เอาแล้วเพื่อนไปไหนอีก ไปข้างบนเหรอ มันเหมือนฮักกี้วอกกี้เลยนะ เหมือนไออะไรอะไรอะเอา เอยูยูกับฮักกี้มารวมในแบบเดียวกันอุ๊นี่กูขี่ เอานี่เราขี่รถเหรอ แม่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  นาว รถนวลจะไปแรงเหรอวะ <laughs> รถมันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันไม่แรง แมนมันไม่ แล้วต้องกระโดดกระโดดด้วย ไม่ถึงเว้ย ไม่ถึงก็บอกว่าไม่ถึงมันยังจะ ให้เรากระโดดอยู่ เออขี่รถแล้วกระโดดได้ไหมวะ ขี่รถกระโดด อุ้ยกระโดดไม่ได้ด้วย อ๋ออุ้ยอุ้ยมันมีกระโดดนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีกระโดดนะอ๋อมาถ้าเป็นเหลืองๆแบบนี้ให้กระโดดอ๋อเข้าใจแล้วกระโดด ไม่ถึง ไม่ถึง ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ด ฉายา ผู้เขาว่าปึ๊ดแล้ว ต่อ let's go รถไม่แรงก็ผ่านไปไม่ได้ เอาง่ายๆฮะคือรถไม่แรงแล้วก็ผ่านไปไม่ได้นะ โอ้เพื่อนไปแล้ว เราไปด้วย เวนมัน อ้าว จดจำไว้นะครับผมไม่ต้องกระโดดนะไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดด นะ เราไม่ต้องกระโดด เดี๋ยวมันเดินเอง ดีสิครับออก ไปสิครับรอไร ไม่ถึง แล้วมันจะผ่านยังไงวะ ขอเวลาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ผม ทำเสร็จแล้วนะครับผม โอ้ยผมหมดความอดทนแล้วนะครับผมค่อยต่อ EP หน้าก็แล้วกันวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อนะครับผม บาย